เพื่อนๆเคยทราบกันไหมว่า ระบบฝากถอนออโต้นั้น สามารถปรับอัตราการแพ้ชนะและล็อกยูทได้ สวัสดีครับ ในส่วนของคลิปที่แล้วนั้น ผมก็ได้สอนในส่วนของเรื่องวิธีการสังเกตเว็บแท้เว็บตรง ว่าต่างจากเว็บเอเย่นอย่างไร และในวันนี้นั้นเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของเว็บเอเย่นฝากถอนออโต้ล็อกยูททำงานกันแบบไหน ทีนี้เรามาดูวิธีการทำงานของระบบนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ระบบจะทำการเก็บข้อมูลตั้งแต่วินาทีแรกที่ทุกคนทำการสมัครเข้ามา หลังจากนั้นระบบจะดึงข้อมูลจากหน้าเว็บ เพื่อเข้าระบบฝากถอนออโต้อีกครั้งหนึ่งเพื่อนำไปประมวลผล พอล็อกอินแล้ว ระบบที่ถูกตั้งไว้จะเริ่มคำนวณอัตราการได้เสีย หาก use นั้นมีการเล่นได้ตามจำนวนที่ระบบได้ถูกตั้งเอาไว้ ในส่วนของระบบก็จะเริ่มลดเปอร์เซ็นต์อัตราการชนะให้น้อยลงโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งที่เรียกกันติดปากว่าล็อก use นั่นเองครับ แล้วอย่างที่ทราบกันว่าทำไมช่วงแรก ๆ เราถึงเล่นได้ พอเล่นต่อมาทำไมเราถึงเสีย ทำไมมันถึงไม่เหมือนกับช่วงแรก ๆ ก็เพราะด้วยเหตุนี้นี่เองครับ ซึ่งระบบนี้ก็จะต่างจากเว็บแท้ที่ทำงานด้วยระบบแอดมินอย่างสิ้นเชิงนะครับ เหตุผลของมันก็คือ ระบบของแอดมินนั้นไม่สามารถทำการล็อก use หรือเพิ่มอัตราการชนะได้ โดยอัตราการชนะนั้นจะถูกตั้งให้ตายตัวจากทางคาสิโนโดยตรง เหตุผลก็เพราะว่าหากปรับอัตราการชนะได้ มันก็จะก่อให้เกิดการทุจริตได้นั่นเองนะครับ ก็เพราะว่าทางของตัวแอดมินนั้น อาจจะปรับอัตราการชนะให้เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นอย่าให้การลงทุนของคุณโดนเอาเปรียบอีกต่อไป เพราะไม่เช่นนั้นต่อให้คุณดวงดีแค่ไหน คุณก็ไม่มีทางเอาชนะเว็บเอเย่นพวกนี้ได้อยู่ดี ทีนี้เรามาดูกันครับว่าเว็บแท้ที่ผมเล่นนั้นแตกต่างอย่างไรนะครับ อันดับแรกเว็บนี้ผมเล่นมานานหลายปี ซึ่งผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเว็บนี้มั่นคง และข้อต่อไปคือเว็บนี้ทำงานโดยแอดมิน ซึ่งใช้แอดมินทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ใช่ระบบออโต้โง่ๆนะครับ อันดับต่อไปก็คือในส่วนของเว็บแท้โบนัสหรือ free spin ต้องออกง่าย ออกแล้วต้องได้เงินครับ ไม่ใช่ออกโบนัสง่อยๆมา ถ้าหากทุกคนอยากทราบว่าออกง่าย แตกง่ายเป็นยังไง ในวันนี้ผมก็เตรียมกล้องมาถ่ายให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับอ่าตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าทางเข้าเกมกันแล้วนะครับอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา กดเข้าสู่ระบบไปกันเลยครับ อ่าในส่วนตัวเกมผมก็ได้บันทึกเอาไว้แล้วนะครับ ไว้บันทึกไว้ที่น่าชื่นชอบนะครับ นะถ้าเพื่อนๆขี้เกียจหาก็บันทึกแบบผมได้ครับนะฮะเสร็จแล้วก็เข้าเกมเลยครับ นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอยู่กันที่เกมโลมานะครับ เกมยอดฮิตของใครหลายๆคนนะครับ นะครับสำหรับคนที่ เล่นเกมสล็อตอยู่บ่อยๆนะครับ ก็น่าจะรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมปรับ bet ให้เท่าๆกันก่อนนะครับ นะครับปรับไปแล้วก็ไปเลยครับ กดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับ มาดูนะครับว่าเว็บแท้จะแตกแบบไหนนะครับ นะฮะไม่ไม่ได้เหมือนเว็บทั่วๆไปนะครับ นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่มีเว็บแท้ นะครับเว็บตรงอยู่แล้วนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับ นะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ถูกเว็บเอเย่น พวกนี้หลอกลวงนะครับ ถามว่าหลอกลวงไหมก็ ก็ไม่ถึงกับหลอกหรอกครับแต่ว่าไอ้เว็บพวกนี้มันจะลดอัตราการชนะของทุกคนนะครับให้มันมันเหลือน้อยลงนะครับ นะครับส่วนเว็บนี้นะครับผมมั่นใจเลยว่า อัตราการชนะเนี่ยเป็นเป็นปกตินะครับเพราะว่าผมเล่นมานานแล้วนะครับเคย ไปเล่นเว็บอื่นแล้วนะครับผมเคยเล่นเว็บอื่นแล้วก็ต้องกลับมาเล่นเว็บนี้เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมไปเล่นเว็บอื่นเนี่ย โอกาสที่ได้เนี่ยนะครับ มันมีน้อยมากครับส่วนมากเนี่ยจะเสียซะมากกว่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ผมแค่จะมาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับว่า เออ เล่นแบบนี้โอกาสมันมันได้เยอะไหมนะครับผมเล่นสองจอไปพร้อมๆกันเลยครับ นะฮะแล้วสองจอเนี้ยเป็นเป็นเว็บเดียวกันนะครับไม่ผมไม่ได้แยกเว็บมานะครับว่าอีกเว็บหนึ่งเป็นเว็บเอเย่นอีกเว็บหนึ่งเป็นเว็บแท้อะไรอย่างนี้ผมไม่ได้แยกนะครับอันนี้เล่นเว็บเดียวกันสอง สองหน้าจอให้ดูเลยครับ อ่ะเห็นไหมครับข้างล่างเนี่ยเข้าโบนัสแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ่า นะครับแล้วอย่างอ่าถ้าเป็นเว็บเอเย่นเนี่ยผมฟันสิงโตเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยจะโดนเลยนะครับหลบเก่งมากนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิด auto ด้านบนไว้ก่อนครับ จะได้มาฟันสิงโตข้างล่างกันครับ นะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูเว็บแท้นะครับว่าฟันสิงโตเป็นยังไงนะครับเวลาฟันนะฮะนะครับซ้ายนะครับซ้ายไปก่อนเลยดาบคู่นะครับน่ะหลบแล้วฮะหลบ อ่าซ้ายขวาแล้วครับต่อไปก็ขวาครับ น่ะโดนแล้วนะครับนะฮะขวาโดนแล้วนะครับ นะครับการฟันสิงโตเนี่ยก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ว่าสูตรใครสูตรมันนะครับซ้ายไปอีกทีครับ อ่าหลบครับครับต่อไปขวาอีกทีนึงครับ โนนะครับ อ่าแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับจะจะตีแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเวลาผมเล่นน่ะผมจะตีซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็กลางๆนะครับ อ่ากลางไม่โดนนะครับ นะครับแต่ส่วนมากจะเลือกได้ดาบตลอดนะครับถ้าเป็นเว็บอ่าเอเย่นเนี่ยส่วนมากจะไม่เจอดาบเลยนะครับส่วนมากจะเจอแต่ โล่ทั้งนั้นเลยอ่าทำให้ให้เราเนี่ยเสียโอกาสในการตีครับข้างบนมี free spin นะครับเห็นไหมครับ นะครับข้างบนติด free spin นะครับอ่า free spin ของเกมนี้ผมเล่นเว็บเอเย่นนะครับ ไม่เคยจะได้เงินเลยนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูเว็บแท้กันว่าไอ้ free spin เนี่ยมันจะได้เงินกันไหมนะครับ อ่าติดโล่ครับข้างล่าง นะครับอ่าด้านล่างเนี่ยได้มานะครับ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูด้านบนเนี่ยด้านบนตอนนี้พันกว่าแล้ว นะครับพันพันกว่าแล้วนะครับ อ่าซึ่งปกติเนี่ยเวลา ผมเล่นแล้วได้ free spin เกมนี้นะครับอ่าของเว็บเอเย่นทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยจะได้เงินหรอกครับ นะฮะ free spin ก็ออกมาแบบ free spin โง่ๆครับให้ออกไปทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ออกให้เหมือนให้ให้คนเล่นดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะแต่สำหรับเว็บนี้นะครับเวลาออก free spin เนี่ยได้เงินนะครับ นะฮะ สองพัน กว่านะครับก็ยังดีนะครับ นะผมใช้เวลาเล่นไม่ไม่เกินห้านาทีนะครับเนี่ยทั้งทั้งสองเครื่องเนี่ยรวมกันเป็น เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ นะครับก็ก็ไม่ใช่ว่าจะดวงนี้ดวงดีอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ นะฮะแต่ส่วนมากที่ผมเล่นเนี่ย ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเสียนะครับ นะฮะถึงเสียก็เสียน้อยครับ นะครับเพราะผมก็จะมี limit ในการเล่นแต่ละครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้โอ้โหมีเท่าไหร่เล่นให้หมดเลยนะฮะไม่ใช่นะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูชัดนะครับแต่ยอดตอนนี้ หกพันหนึ่ง นะครับ นะครับหักไป หนึ่งพัน นะครับเงินทุนที่ผมโอนฝากเข้าไปนะครับก็เป็น ห้าพันหนึ่ง นะครับที่เป็นกำไรส่วนต่างนะครับ ข้างบนยังไม่หยุดหมุนอีกหยุดก่อนหยุดก่อน อ่าครับผมข้างบนเนี่ย สามพัน นะครับ เครื่องข้างบน สามพัน นะครับหักทุนไปก็เหลือ สองพัน นะครับก็รวมๆก็ประมาณ เจ็ดพัน นะครับนะสำหรับเวลาประมาณห้านาทีครับสำหรับทุกคนที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับก็แอดกันมาเลยนะครับแอดปั่นสล็อตนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับนะครับขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ